เอาแล้วครับผม สวัสดีฮะ วันนี้นะผมจะมา เอิ่ม พา David De Gea นะ มาไต่แรงค์ Division สามนะครับ นะครับนี่เลย นักเตะคนนี้เลยครับ มือประโกครับผม มือประตู David De Gea นะครับ นี่เลยเท้าหลังเท้าขวาสูงร้อยเก้าสิบสามปีนะ อายุสามสิบสามนะ ดูไส้ในเลยครับ นี่อย่างนี้เลยครับไส้ในโคตรดีโคตรสวยครับผม jumping ก็เจ็ดสิบแปดก็ถึงอยู่ในขั้นแบบพอใช้นะ โอเคครับ reflex เก้าสิบสองนะ แปดแปด แปดแปด เยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะว่าฝ่าย อุ้ย ฟิตเยอะว่ะ โอ้ แผนต่อบอลหรือเปล่า ผมมีซาร่าโค้งๆว่ะ แต่เราครับไม่เอาซาร่า แต่เราไม่เอาซอนนะ เราจะ เราจะไม่เอาซอนไปโค้งนะ เราจะเอาเป็นโรนัลโดดีกว่าครับ ลงเล่นแทนแล้วก็เป็นเอาเลส เอ้ย อ่า เวียต โฟเรียน เวียต หรือเปล่าคนนี้ ใช่ครับ เอาไปเล่นคู่กับ เอ่อ เอ่อ ใครอะ ใครดีวะ ไม่มีใครเล่นได้เลย มีแต่เดอะบอยนะ เนี่ย เดอะบอยก็ไม่ได้อีกนะครับ ซอนก็ฟิตว่ะ ซอนฟิต ซอนฟิต เดี๋ยวเอาซอนลงไปเลย นะ เดี๋ยวมาดูนะว่าเดเคียจะพาเราขึ้นแรงหรือเปล่านะ เราเก็บสามแต้มเข้าบ้านนะ เดเคียฟิต เอ้ย เอานี้ดีกว่า เอาเป็นนี้ เออ แล้วก็เอาเป็น เอ่อ เนมาไป เอาเป็นเนมาครับ ลงไป เล่นปีกต่ำนะ อย่างนี้เลย เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ จะเป็นยังไงนะ ไปเจอกันในเกมเลยครับผม มาผม
素晴らしい熱気に包まれたスタジアム。
ในวันนี้นะเกมแรกของเช้านี้เลยนะครับผม
このサポーターの後押しを受け、両チームこのゲームに挑みます。
มาครับแทงมา ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้นะครับ เราก็ต้องรอดูครับว่าจะเป็นยังไงนะ
このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。
ความเป็นเกมแรกอะดิเกมแรกของวันเลยครับ
どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。
เกมแรกของวันเลยเนี่ย แทงไปครับ
さあ、ご覧のようにゲームはすでに始まっております。
ผมไม่หลุดว่ะ โฟริอันเวียต
えー、サイドをご紹介しましょう。右側がドイツ、
โอ้ ไม่หลุดอีกแล้วว่ะ
左側がマンチェスターユナイテッド。
ไม่เป็นไรครับ
ここはつながりません。
แล้วจ้า
スペースに出す。ネイマール、自分で行く。コース空いた。シュート。押し込んでくる。
นี่ไงครับผม นำก่อนละกันนะครับผม หนึ่งเม็ดจากใครวะ ใครวะ หนึ่งเม็ดจากใครอะ
ドイツから先に得点を奪います。
โฟริอันเวียต
キーパーの弾きもうまく詰めました。
อุ้ยอุ้ยอุ้ย จูไปเลยครับ
おそらくこのセカンドボールを予想して
ยังไงครับ แทงมาครับที่ซอนหนึ่งไม่ใช่ซอนว่ะ
ってましたよね。フィニッシュも落ち着いてましたよね。
โอ้โห โอ้โห ไปแล้วครับผมรอบซอน
さあマンチェスターユナイテッド、早くもいってん先制と幸先いいです。
รอบซอนครับรอบซอน ตัดเข้ามาครับโรนัลโดซัดอื้อหือ
シュート。
ไม่ได้ว่ะ
オブラク、
ไม่เป็นไรครับ
すごい反応を見せました。
เอาใหม่ได้นะ
キーパーよく止めましたよね。
แต่ David De Gea เราอะน่าจะเซฟสุดๆแล้ว
素晴らしいですね。
今のはなんとかカウンターを回避したというシーンでしたね。
うん、いい攻撃をしていても相手チームは奪ってからのシュートまでの速さを持ってますからね。常にリスクマネジメントを頭に入れといた方がいいでしょうね。
เอายังไงครับลูกนี้โรนัลโดวิ่งมาหรือเปล่าเวียดวิ่งมาว่ะ โอ้โหพลาดว่ะผมน่าจะกดเร็วกว่านี้นะ ผิดพลาดจริงๆครับเมื่อกี้
ビルツからメッシ。
อุ้ย ซวยครับ ผมบอกเลยว่าซวย
サリバ、このボールに触ります。
ใช่ครับมาที่
このボールはダロトへ。
เวียดครับผมเวียด
ここいいですよ。
เวียดหักนะไง
ディオゴ・ダロトからビルツ。
อุ้มไม่ได้ปะ
これは合いません。ライアン・ロブソンからビルツ。
โอ้ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
メッシが受ける。
เกมแรกน่าจะไม่แหลกหรอกมั้ง
アレクサンダー・アーノルド。
น่าจะมีแหลกๆอยู่อะแต่ก็อีกนาน
サリバ、このボールをカットします。
スペースを狙った。
อีกนานนะ
裏へ届くか。シュート。
โอ้โหโรนัลโดยิงแรงจังวะ
クリスチアーノ・ロナウド、
โอ้
シュートまで行きましたが、ボールは惜しくも枠の外。
ไม่แตะธรรมดานะเมื่อกี้แต่ไม่เป็นไรครับเรา
奪ってからずっと攻撃ですよね。ゴールを目指すっていうね、
ยังน่าจะ
そういった意思を
นำอยู่นะ
感じられますよね。
ドイツ、今のは攻守が一転して逆に危なかったですね。
นำอยู่เราต้องยิงให้เยอะครับเดี๋ยว โดนยิงกลับขึ้นมาเดี๋ยวครึ่งหลัง
こんなチームが相手の時は攻めている時こそ危険なエリアをケアすることが必要ですよね。
เดี๋ยวซวยนะ มาคินยอดครับผมมาคินยอดมาคินยอด
ただ攻撃をやりきってしまうクオリティはさらに求められるでしょうね。
ปั่นโอ้โหถ้าปั่นโค้งเมื่อกี้ก็คือน่าจะได้นะ เพราะว่าเวียดก็ปั่นโค้งได้นิดหน่อยนะ
マンチェスターユナイテッドはにほんめのコーナーキック。
ลูกนี้แหละโรนัลโดผมว่า โค้ง โขกเต็มหัวโรนัลโด
ドイツはまだコーナーはありません。
โรนัลโดโค้งมาครับ โขก โอ้โห
コーウィル、
ไม่ถึงว่ะ
危ないシーンでしたが、ここはクリアの対応。
โรนัลโดไม่ jumping ว่ะ
マンチェスターユナイテッドはさんぼんめのコーナーになります。
แต่ก็ไม่เป็นไรครับ คลิปนี้น่าจะยาวเลยอะนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะ น่าจะได้พอดี โอ้เวียดว่ะโอ้
ファンデフェン、危ないところでしたが、なんとか切り抜けます。シュート。
โอ้โห เซฟเฉย
いやー、今のは北澤さん、キーパー素晴らしかったですね。
โอ้บัก
素晴らしいですよね。ファインセーブですよね。
อูแหลกจ้ะ
スペースへ、
ผมว่าจะไม่แหลกนะเนี่ย
おっと、シュート。
ปั่นโค้งครับผม โรนัลโด อื้อหือ
追加点、
ยืนอย่างนี้ก็ปั่นโค้งไปเลยสินะครับ
マンチェスターユナイテッド。
โอ้โห สองเมตรครับจากโรนัลโดเขาหลุดหรือเปล่าวะ
クリスティアーノ・ロナウド、出場ごじゅっしあいに花を添える見事なゴール、自ら決めてきました。
เดคยายังไม่ได้เซฟแม่เลยครับผม เอาหลุดออกจริงว่ะ ออกหรือหลุดเนี่ย โอ้โห ก็เก็บสามแต้มเข้าบ้านอีกแล้วนะครับผม ยังไงเนี่ย ก็นะครับ ชนะ โอ้โห ขึ้นมาเฉยว่ะ โอเคอยู่นะครับ ชนะสองเกมติด ดี เค อาร์ ยังไม่เซฟเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยว เราเตะไปแล้วนะครับ เขากลัว ดี เค อาร์ เรานะ แล้วเขาเลยไม่กล้ายิงนะ เดี๋ยวผมพามาดูวิธีการอัพของผมเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ วิธีการอัพนะฮะ ก็ ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ นี่ฮะ สี่ศูนย์สิบแปดสิบนะฮะ ก็จะได้ค่าพลังมาแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูบูทนะฮะ ว่าบูทเยอะแค่ไหนนะ นี่เลยครับ ก็จะบูทประมาณนี้เลยนะ สำหรับใครที่ อยากอัพตามผมก็ไปอัพได้นะครับผมนะ ก็ดีคาเอาไปเล่นแรงนะ ก็ไปชนะไปได้นะครับ หนึ่งเกมแล้วนะ ก็โอเคอยู่นะครับ แต่โอเคเลยเขายังไม่ได้ยิงเลยนะ ก็เขากลัวนะครับ เขายังไม่อะไรเลย แล้วก็ชนะได้นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับใครนะที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดทืบไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ